ก็ร้านเฮียซันร้านซันการเกษตรเนี่ยกับฟาร์มเนี่ยอยู่ที่เดียวกันอยู่ริมถนนใหญ่เส้นสุรินทร์ปราสาทหรือปราสาทเข้าสุรินทร์
ครับผม
ออกจากปราสาทมาสี่กิโลตรงบ้านตะลวกอยู่ริมถนนใหญ่เลย
ครับ ครับ
จอดรถไว้หน้าร้านแล้วก็บอกพนักงานว่าจะขอเข้ามาชมวัว
ครับผม
นะครับถ้าติดช่วงเที่ยงอ่ะจะไม่ค่อยมีคนทำนำชมเพราะว่าพักเที่ยงก็จะเป็นช่วงสายๆหรือช่วงเย็นหลังบ่ายๆอะไรเงี้ยก่อนสี่โมงเพราะช่วงเย็นเขาก็จะเริ่มให้อาหารกันละ
ครับ ครับผม ครับผม
นะครับมีอะไรก็กด inbox มาสอบถามหรือว่าเรื่องอาหารเรื่องยาเรื่องวัวเรื่องน้ำเชื้อเรื่องอะไรก็ถามมาได้ที่ Facebook ครูซัน เค ยู แล้วก็เว้นแล้วก็ เอส ยู เอ็น เป็นเฟซส่วนตัวแล้วก็เป็นเพจของฟาร์มของร้านซันบราห์มันชาโลเล่ภาษาไทยภาษาอังกฤษได้หมด
ครับผม
เฮียเป็นคนตอบเองทั้งหมดทุกอย่าง
<laughs> ครับผม
นะครับมีอะไรก็สอบถามมาได้นะครับ
ครับผม ครับผม ครับผมสวัสดีครับพวกผมช่อง FTN ฟาร์ม นะครับผม วันนี้ผมก็อยู่ฟาร์มดังของจังหวัดสุรินทร์เลยนะครับผม วันนี้ผมก็อยู่กับ
เฮียซันครับ
เฮียซันครับผม
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม <laughs> อันนี้ชื่อฟาร์มว่าอะไรครับผม
ซันบรามันชาโลเล่ครับ
ซัน ครับผม เออจุดเริ่มต้นของฟาร์มของคุณซันครับ
เอ
ตั้งแต่เริ่มต้น่เลยครับ
อ จุดเริ่มต้นเฮียเนี่ยเฮียไม่ได้ตั้งใจช่วงแรกเนี่ยเฮียไปดูวัวคลอดลูกที่หน้าบ้านที่หน้าโรงสีบ้านเฮียเป็นโรงสีกูเวงเสงเลยจากเนี้ยออกจากปราสาทไปกิโลนึง
อ๋อ อ๋อครับ ครับผม อ๋อ ครับผม
เราไปดูวัวคลอดลูก
อ๋อ
ที่หน้าลานสนามหญ้า
ครับ
เราก็เห็นมันอ่อนแอแล้วมันก็ตายในที่สุดเราก็ไปศึกษาว่าเกิดจากอะไรขึ้นมันเลือดชิด
อ๋อ เป็นต้นเลือดชิด
ใช่ทวดขึ้นเหลนอะไรเงี้ยซื้อจากสองตัวมาช่วยกินหญ้า
อ๋อครับผม อ๋อ
แล้วพอมันเลือดชิดปุ๊บเราก็เริ่มมาศึกษา
ครับผม
ครับยี่ยี่ยี่แปดยี่เก้าปีแล้วตั้งแต่เริ่มศึกษามา
โอ้ ครับผม
แล้วก็เริ่มขยับมาเป็นตัวผู้บราห์มันร้อย
ครับผม
แล้วก็ขยับมาเป็นเริ่มตัวเมีย
อืม ครับ
แล้วก็สิบร่วมสิบปีที่ผ่านมาก็มีชาโลเล่ร้อยที่นำเข้ามาด้วย
โอ้ครับผม อันนี้วัวของขอผมขออนุญาตเรียกเฮียนะครับ
ครับ
ของวัวของเฮียซันมีประมาณกี่ตัวครับผม รวมทั้งหมดเลยตอนนี้
เอ่อช่วงนี้น่าจะเข้าร้อยสามสิบ
โอ้ร้อยสามสิบ
เพราะว่าตอนนี้มันมีคลอดเยอะ
โอ้ครับผม
ช่วงนี้ตัวเล็กจะเยอะครับ
อ๋อครับผม ที่นี่มีการจัดการฟาร์มแบบไหนบ้างครับ
เออหลักๆก็ถ้าเป็นคอกยาวคอกใหญ่เนี่ยจะเป็นพวกชุดแม่พันธุ์ครับ
ครับผม
ก็ช่วงเช้าจะเสริมอาหารข้นนิดหน่อยกับผลข้าวโพด
อ๋อครับ
แล้วก็ช่วงเก้าโมงครึ่งเนี่ยเราก็จะปล่อยลงแปลง
อ๋อครับผม
ที่นี่ก็จะแบ่งเป็นหกหกแปลง
ครับ
ก็จะให้เขาลงแปลงพวกแม่พันธุ์แม่พันธุ์เลี้ยงลูกแม่พันธุ์ตั้งท้องแม่พันธุ์อยู่ระหว่างรอตรวจท้องที่ทำท้อง
ครับผม
แล้วก็เป็นวัวสาววัวรุ่นก็จะปล่อยลงแปลงทุกวัน
ครับผม ครับผม
ส่วนพวกวัวหย่านมวัวเด็กเนี่ยก็จะขังขังก็มีการเสริมให้อาหารกับฟางกับหญ้า
ครับผม
ช่วยครับหลักๆเบื้องต้นประมาณนี้ครับ
อ๋อ ครับผม ดูแลยากไหมครับเฮียวัวบราห์มันเลือดร้อยกับวัวบราห์มันลูกผสม
มันเหมือนกัน
เหมือนกันใช่ไหมครับ
เฮียจะบอกทุกครั้งหรือทุกคลิปหรือว่ามีการสัมภาษณ์หลายๆช่องมาเฮียบอกเฮียจะบอกว่าพูดติดตลกว่าถ้าเฮียซันเลี้ยงได้ทุกคนเลี้ยงได้
ครับผม
เขาก็วัวชนิดนึงแต่ว่าด้วยโครงสร้างที่เขาใหญ่เราก็มีการเสริมอาหารให้เขา
อืมครับผม
ถามว่าถ้าเราไม่เสริมอาหารก็เลี้ยงได้เลี้ยงได้
ครับ
แต่ความสมบูรณ์อาจจะมาช้ากว่าหน่อย อย่างที่แบบเขาจะค่อยๆเริ่มเต็มตอนประมาณขวบสองขวบเงี้ยอาจจะต้องรอถึงสามขวบอะไรเงี้ยถ้าเกิดเราเลี้ยงหญ้าอย่างเดียวนะ
อ๋อ ครับผม อืมครับ
ช่วงนี้ก็ช่วงข้าวออกก็ช่วยดูงานที่โรงสีด้วยแล้วก็มีติดงานที่ร้านด้วย
อ๋อ ครับผม
การสต็อกสั่งอาหารที่หน้าร้านด้วยเพราะที่หน้าร้านทำ
อ๋อ
ขายส่งอาหารแล้วก็ขายปลีกด้วยแต่ถ้าเกิดขายส่งอาหารสัตว์เนี่ยเน้นอาหารวัวอาหารปลาอาหารหมูอาหารไก่
ครับ ครับผม
อาหารกบ ก็จะทำทั้งหมดสามจังหวัดสุรินทร์ศรีสะเกษบุรีรัมย์ถ้าเป็นร้านค้าหรือฟาร์ม
อ๋อ ครับ
สองตันขึ้นไปหรือเจ็ดสิบถุงอาหารสัตว์ขึ้นไปก็จะส่ง ทุกอำเภอในสามจังหวัดนี้
ครับผม
ประมาณห้าถึงหกสิบอำเภอ
นี่มีมีร้านอยู่หน้าฟาร์มด้วยนะครับผมผมไม่ได้ถ่ายไว้
มีร้านเป็นเป็นฟาร์ม shop หน้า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 ร้านหน้าหน้าฟาร์มครับแล้วก็มีการส่งเป็น
<laughs> ครับผม ครับผม
ค้าส่งให้ด้วย
ครับผม
ตัวอาหารสัตว์ครับ
มีมีครบทุกอย่างเลยใช่ไหมครับผม
ครับแล้วก็จะมีเพิ่มเติมคือน้ำเชื้อ
มีน้ำเชื้อด้วย
น้ำเชื้อวัวชาโลเล่ตัวเดอะซันชื่อเหมือนเฮียเนี่ย
อ๋อ อ๋อครับผม
แล้วก็จะมีน้ำเชื้อวัวบราห์มันพันธุ์แท้ วี แปด
โอ้วีแปด
ที่เฮียนำเข้ามาเป็นลูกอันดับหนึ่งของโลก
โอ้ครับผม
ลูกสามแปดศูนย์ครับตัวนี้ชื่อซันจูเนียร์
โอ้ครับ
เริ่มจ่ายลูกมาฤดูหนึ่งแล้วครับสวยมาก
ครับผม
แล้วก็จะมีชาโลเล่ร้อยที่เป็นรุ่นลูกรุ่นหลานที่เฮียผลิตเองเกิดจากแม่พันธุ์ที่นำเข้าขึ้นเครื่องบินมาพร้อมเดอะซัน
ครับผม
ครับแล้วก็จะมีบราห์มันร้อยรุ่นใหม่ๆที่เราเตรียมไว้ที่จะทำน้ำเชื้อในอนาคตต่อไปแต่ตอนนี้ที่อยู่ที่ศูนย์รีดก็สี่ตัว
ครับ
มีซันโรโจแล้วก็
โอ้ครับผม
ซันจูเนีย
ครับ
แล้วก็จอห์นวิกนี่เป็นชาโลเล่ร้อยแล้วก็เป็นเดอะซัน
อืมครับผม
ส่วนฤดูหน้าเตรียมไว้อีกประมาณ สองถึงสาม พ่อครับที่จะเข้าศูนย์รีดพวกนี้มันใช้ได้หลายตัวครับที่เนี่ยครับ
โอ้ ครับผม ครับ
แบบตัวตัวนี้ก็ใช้ได้ตัวนี้โลกสามแปดเก้า V เอ้ย ดับเบิล เจ สามแปดเก้า
ตัวข้างหน้านี้ใช่ไหมครับ
ใช่มันก็ใช้ได้เกือบทุกตัวครับที่เนี่ยส่วนมากที่เก็บไว้อะครับ
นี่ครับ ครับผมสวยทุกตัวเลยนะครับผม
ครับส่วนมากก็จะเต็มเกือบทุกตัวครับ ตัวนี้
มีมีปล่อยไหมครับตัวนี้มีเปิดราคาไหมครับ
อ๋อ ส่วนมากถ้าเป็นพวกแม่พันธุ์เนี่ยก็จะถามเป็นตัวตัวไป
อ๋อ
แต่โดยปกติที่ฟาร์มเราเนี่ย
ครับ
จะแบ่งขายลูกวัว
ต่อจะแบ่งขายลูกวัวแทน
ลูกวัวยานมถึงวัวขวบอะไรเงี้ย
ครับผม
ถ้าเกิดเลยรุ่นนั้นขึ้นไปก็จะราคาก็จะเริ่มสูงเป็นพวกแม่พันธุ์หรือว่าวัวเตรียมตั้งท้องเงี้ยเพราะว่า
อ๋อครับ
ท้องแรกส่วนมากจากวัวสาวขึ้นมาเฮียซันจะผสมแยกเพศ
โอ้ครับผม
ปุ๊บเราอ่ะก็หัวอกคนเลี้ยงวัว
ครับ
เราผสมแล้วรออีกแป๊บเดียวเราก็ได้ตัวเมียเพิ่มอีกตัวอะไรเงี้ย
อืมครับ
ก็พยายามจะอธิบายให้ลูกค้าที่เข้าจะมาแบ่งวัวเข้าใจว่าทำไมเฮียแบบ เปิดเหมือนราคาวัวสองตัวอะไรเงี้ย
อ๋อ
มาเราคนเลี้ยงวัวมาก่อนไง
ครับผม
เออแล้วเราก็ยังเลี้ยงวัวอยู่แล้วเราก็เสียดายวัวอะไรเงี้ยเราก็รักวัวเราทุกตัวแต่ถ้าอยู่ในช่วงหย่านมเนี่ยเฮียแบ่งขายทุกตัวถูกแพงแล้วแต่พันธุกรรมแล้วแต่เนื้อตัวเขาถ้าเป็นรอบเนี้ยตัวเนี้ยจะดูดีสุด
ครับ ตัวตัวตัวนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับวัวแดงตัวเนี้ยครับตัวนี้ค่อนข้างดีครับ
นี่ครับ นี่ครับ ตัวนี้เนื้อหนังดีมากครับผมสวยมากเลยตัวนี้เป็นลูกของตัวไหนครับผม
ใช่ ใช่ครับ ตัวนี้เป็นลูกของพ่อพันธุ์ตัวใหม่ที่เราจะเข้ารีดนะครับ
ครับ
เป็นลูกของปาเลสติโมนะครับ
โอ้ครับผมเป็นพ่อพันธุ์ตัวใหม่เลย
ครับ ใช่ครับอยู่อยู่อยู่ที่คอกเตรียมส่งไปรีดนะครับ
ครับผม
ตัวนี้จะจะดีสุดของรอบเขา
ตัวนี้สวยมากเลย
แล้วก็ตัวน้องเขาเนี่ยที่คลอดต่อๆกันมาที่เกิดจากพ่อเดียวกันเนี่ยเป็นแฝดเพศเมียคู่นี่ก็ก็ดีมากครับ
ครับ โอ้ครับผม ถ้าถามราคาได้มาตัวนี้ประมาณเท่าไหร่ครับเนี่ย
ตัวนี้ประมาณสามแสนห้าถึงสี่แสนครับ
โอ้สามแสนห้าครับผม
ครับเพราะว่าครบเอกลักษณ์พวกขาดำเพศดำหูดำอะไรเงี้ยแล้วก็สีค่อนข้างจะเข้มแล้วก็ร่องหลังมาเต็มเร็วอะไรเงี้ยครับ
นี่ ครับผม แล้วมีตัวไหนอีกครับผมเฮียที่ เป็นแม่บล็อกประจำฟาร์มเลย
ส่วนมากมันใช้ได้กับทุกตัวอย่างอย่างตัวเนี้ยดูไปกลางๆนะแต่ว่าจ่ายลูกเด็ดขาดมากสองตัวที่เราแบบสามารถจะยืนยันตัวลูกให้ดูเลยเนี่ยตัวเนี้ยเบอร์ร้อยสิบสี่
ครับ ครับผม ครับ เบอร์ร้อยสิบสี่
ครับตัวเนี้ยเป็นลูกลูกลูกฟาร์มของเราเลยอะเบอร์ซันร้อยสิบสี่เกิดจากพ่อซันนี่
ครับ อ๋อครับ
ซึ่งเป็นวัวดำสายลอฟอร์ดของเรา
ครับ
แล้วเดี๋ยวเฮียจะพาไปดูตัวนี้ก็จ่ายลูกสวย
ครับ
ตัวนี้ พี อาร์ ดี สองสี่แปด เป็นแอสโตแมนโซ
ตัวเมโซ
ตัวนี้ลูกเขาก็ยังอยู่ที่นี่หย่านมเตรียมส่งไปบุรีรัมย์
อืม โอ้ครับผม
ตัวนี้สวยครับ
สวยมาก
ก็ใช้ได้ทุกตัวครับเพราะว่าที่มาแล้วเราก็รู้จักวัวเราเองแล้วก็แนวทางการบีดส่วนมากมันก็จะไม่ค่อยพลาดเท่าไหร่ครับ
ครับผม
ตัวนี้ก็สวยตัวตัวนี้หนึ่ง
โอ้อย่างตัวนี้ครับ ตัวนี้
เบอร์หนึ่งศูนย์หนึ่ง
ทั้งใหญ่ทั้งลึกเลยครับผม
ตัวเนี้ย ใช่ครับตัวนี้ท้องสอง
ครับ
เป็นวัวยังวัวรุ่นรุ่นอยู่เลย
ครับผม
คือตัวเนี้ยเป็นแรงบันดาลใจให้เรา ทำ วัวสาวท้องแรกเนี่ยที่อายุยี่สิบเดือนขึ้นไป
ครับ ครับผม
เพราะว่าเราจะไม่ผสมสิบเจ็ดสิบแปดเดือนอะไรเงี้ยที่นี่นะจะเข้าประมาณสองขวบขึ้นไป
ครับ อ๋อครับ
พอเวลามันเข้าสองขวบปุ๊บความสมบูรณ์พันธุ์เขา <coughs> เขาก็จังหวะลูกวัวคลอดมายืนกินนมเงี้ย
ครับผม
พอดีกับขนาดเต้าอะไรเงี้ยซึ่งเราชอบมากพอหลังจากนั้นมาหลังจากพวกตัวนี้คลอดขึ้นมาประมาณเบอร์
อืม ครับผม
ตัวนี้เบอร์ร้อยหนึ่งอ่ะหลังจากเบอร์ร้อยหนึ่งขึ้นมาเนี่ยเฮียจะ ให้ผสมวัวสาวสองขวบขึ้น
โอ้ครับผม ครับ มีแต่ตัวสวยๆเลยนะครับผม
ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นชาโลเล่ร้อยชาโลเล่นำเข้า
มีมี มีวัวประกวดไหมครับที่นี่ครับ
เอ่อเตรียมไว้อยู่สองสองสามตัวอยู่โซนนู้นครับ
ของเฮีย อ๋ออยู่ อ๋ออยู่ฝั่งนู้น
ตัวนี้ก็จะเป็นตัวดังของที่ฟาร์ม
โอ้ตัวตัวนี้ตัวใหญ่มากครับ
ใหญ่มากครับตัวนี้เป็นสติงเลย์
โอ้ครับ
ที่เขาว่าตอนนี้น้ำเชื้อหลอดหลายหมื่นนะ
โอ้ครับ
ครับตัวนี้สติงเลย์แท้ตอนนี้ท้องแล้ว
จริงเลยแท้เลย
ครับนี่ตรวจท้องแล้วนี่เอามาอยู่คอกท้องแล้วครับ
โอ้ครับผม
ครับเดี๋ยวมันจะใหญ่มาก
ตัวใหญ่มากครับตัวนี้ดู
ครับใหญ่เพราะว่าตอนใกล้ๆคลอดเนี่ยตอนท้องแก่เนี่ยน่าจะมีแปดเก้าร้อยโลร่วมตัน
โอ้ ครับผม
ใหญ่ใหญ่ใหญ่กว่าวัวตัวผู้บางตัว
ครับผม
ตัวนี้ใหญ่มาก
ใหญ่มากจริงๆ
ครับ
อืม
ตัวนี้จะเป็นวัวประกวดของ สองฤดูก่อนแต่เคยได้แต่ที่สามที่สี่ยังไม่เคยติดถ้วยเป็นลูกคารูเบอร์
ครับ อ๋อ ครับผม
หนึ่งสามเจ็ด
ครับผม
ครับ ตัวผู้เขาที่เบอร์หนึ่งสามสี่เพิ่งคลอดเมื่อเช้า
อ๋อ
ก็คารูก็สวย
สวยมากครับ
แต่มากก็ใช้ได้ทุกตัวเพราะว่าเราเรารู้ในพันธุกรรมของเราแล้วเวลาเรา breed เนี่ยเราใส่น้ำเชื้ออะไรเข้าไปเราแก้ทางอะไรของเขามาเขาค่อนข้างจะ match กันลูกออกมาก็ไม่ค่อยพลาดเท่าไหร่
ครับผมเฮียครับผมสอบถามหน่อยน้ำเชื้อของนอกเขาเวลาเขาบอกว่าแยกเพศอ่ะ
ครับ
มันกี่เปอร์เซ็นต์ได้ครับ
โดยหลักการสากลเนี่ยที่ดรเฟโดของศูนย์ใน แยกเพศของอเมริกาตัวที่ได้รับการ รับรองนะ เอสที Genetic เนี่ย
ครับผม
แกจะพูดเคยฟังไปแกมาประชุมที่มวกเหล็กเนี่ยตอนปีนั้นน่ะเก้าสิบสาม
อืมครับ เก้าสิบสาม
หรือมากกว่า เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป
อืมครับผม
ซึ่ง บางจังหวะเนี่ยมันก็ยังมีอยู่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์แต่ที่ฟาร์มเนี่ยตั้งแต่ใช้น้ำเชื้อแยกเพศมาประมาณเป็นสิบ
ครับผม
สิบ สิบกว่าปีเนี่ย
ครับผม
เคยเจอตัวเดียวที่หลุดมาเจอตัวผู้ตัวเดียว
เพิ่ง โอ้โหครับผม
แต่ส่วนมากที่นี่ก็จะคลอดมันเป็นตัวเมียหมด
โอ้ครับ
เมื่อเช้าเพิ่งคลอดเป็นคารูคลอดตัวเมียแล้วช่วงนี้ที่เพิ่งคลอดออกมาเนี่ยประมาณ
ครับผม
สามสี่ ตัวเป็นน้ำเชื้อแยกเพศหมด
ครับผม
เราใช้เทคโนโลยีในการลงทุนพวกนี้ก็ จะช่วย ลด ปริมาณตัวผู้
ครับผม
ที่ตลาดต้องการตัวเมียมากกว่า
ไอตัวน้ำเชื้อนี่คือสั่งผ่านเฮียซันได้เลยใช่ไหมครับ
ตัวน้ำเชื้อแยกเพศเนี่ย
ครับ
ผมซื้อจากพวกผู้นำเข้า
อ๋อครับผม
อย่าง ของพรชัยอินเตอร์เทรด
อืม
หรือก็กลุ่มของ เอ็ม เอ็น Cattle Service ของ
ครับผม
พี่เมย์กับพี่หนุ่ม
ครับ
ที่รวมเข้ามาที่เป็นมาตรฐานนำเข้าที่มีใบรับรองที่สมาคมส่งเสริมการเลี้ยงโคบรามันของป๋าสูเนี่ยยอมรับ
อืมครับผม ครับผม
ครับ
สุดยอดเลยครับ <laughs>
มาลูกมา
ฝั่งนี้เป็นวัวสาวเหรอครับหรือว่า
อ่าชุดนี้เพิ่งลงจากรถเมื่อวาน
อ๋อครับผม
นี่ตัวเนี้ยลูกเบอร์ร้อยสิบสี่ที่เฮียซันบอก
อืมครับผม
เนี่ยลูกสาวเขาตัวแรก
สวยมากครับ
ครับ
นี่ครับ
ที่หัวเขาดำๆตะเกียที่เฮียบอกเนี่ยลูกสาวตัวเนี้ยแล้วลูกสาวตัวสองเขาอยู่ที่คอกหย่านม
ครับผม ครับผมตัวนี้ประมาณกี่เดือนแล้วครับผม
ตัวนี้น่าจะขวบกว่าเขาสองขวบนะครับว่าเป็นวัวที่เพิ่งกลับจากศูนย์
หกขวบกว่าครับผม
เก็บตัวอ่อนทำตัวอ่อนพวกนี้จะไปทำไข่มาเพิ่งกลับมา
อ๋อครับ อ๋อครับผม
เอามาสองวันครับ
ทำไมทำไมต้องทำไข่ครับทำแบบไหนครับผมผม
อ่ามันเป็นการขยายเพิ่มจำนวนพันธุ์สัตว์โดยการขยายพันธุ์อีกรูปแบบหนึ่ง
อืม โอ้ครับผม
โดย เอาแม่วัวไปแล้วก็กระตุ้นฮอร์โมนแล้วก็เจาะไข่ออกมา
อ๋อครับผม
เป็นการทำ ไอ วี เอฟ ออกเจาะไข่ออกมาแล้วก็มาใส่ถาด
อ๋อครับ
อยู่ในการควบคุมของเรื่องสารอาหารอุณหภูมิแล้วก็ปลอดเชื้อแล้วก็ใส่น้ำเชื้อเข้าไป
ครับผม
แล้วก็ ดูความสมบูรณ์ในการปฏิสนธิในการ คัดเกรด
โอ้ครับ
ของตัวอ่อนว่าดีพอที่จะเก็บเข้าแช่แข็งไหม
อ๋อครับ
แต่ในความพร้อมของบางฟาร์มที่สามารถเตรียมแม่ตัวรับที่สำหรับฝากสดได้ก็ฝากสดไปเลย
โอ้ครับผม
แต่ตัวเฮียยังไม่ค่อยพร้อมก็เลยทำแช่แข็งเก็บไว้มาใช้
ครับผมอันนี้ผมเพิ่งทราบนะครับว่า ต้องจริงจังขนาดนี้เรื่องเรื่องพวก
ใช่ครับ มันก็ใช้เทคโนโลยีครับช่วยช่วยในการขยายพันธุ์วัว
ครับผม โอ้ครับผม พันธุกรรมดีๆทั้งนั้นเลยครับผมเนี่ย
นี่จะเป็นวัวที่นำเข้าจากอเมริกาที่ขึ้นเครื่องบินมารอบล่าสุด
นี่ โอ้ครับผม
จะมีสองตัวนี้เป็นของฟาร์มเจดีฮักกิน
ตัวนี้สวยมากครับ
ตัวหูดำครับ
นี่
แล้วก็ตัวเหลืองนี่ครับ
ตัวนี้ป่ะครับ
ใช่ครับใช่
นี่ครับ สวยมากๆเลยครับนี่
เป็นวัวสาวขวบกว่าครับ
ฟะ
โครงสร้างกับเนื้อหนังเขาจะมาดีมาก
ครับผม ฟาร์มของเฮียซันนี่ให้เข้ามาดูได้เลยไหมครับหรือว่า
ส่วนมากอ่ะ เราไม่ได้หวงอะไรอะครับ ถ้าเกิดว่างเงี้ย
ครับ
หรือแบบพวกพี่น้องคนเลี้ยงวัวที่เข้ามาประจำเนี่ย เขาก็รู้ว่าเฮียส่วนมากเฮียไม่ไม่ได้กันหรืออะไรเงี้ย
ครับ
ถ้าว่างเข้ามาชมได้ แต่ว่า จะเลี่ยงช่วงเที่ยง
อ๋อช่วงเที่ยง
ที่ พวกพี่หมอหรือว่าตัวเฮียไม่ว่าง
ครับผม
เวลาเข้ามาอาจจะเดินดูแล้วแบบงงๆเห็นเงียบๆไม่มีใครช่วยดูอะไรเงี้ย
อ๋อ
เพราะช่วงกลางวันเนี่ย
ครับผม
ฝูงคอกคอกยาวคอกเนี้ยเนี่ยเดี๋ยวเราแพนกล้องดูเนี่ยเนี่ยคอกยาวทั้งหมดเนี่ย
ครับผม ครับผม
จะปล่อยลงแปลงทั้งหมด
ครับ
เข้ามามันจะดูเหมือนโล่งๆว่าเขาจะประจำอยู่หกแปลง
<laughs> ครับ
แปลงยี่สิบสามสิบตัวอะไรเงี้ยก็จะแปลงอยู่ข้างล่างคือข้างบนนี้จะดูเงียบจะอยู่เป็นพวกคอกวัวเด็กหรือวัวยานมโซนนู้นครับ
ครับผม อืม ครับผม ฝั่งนี้เป็นวัวสายพันธุ์อะไรครับเนี่ย
อ่า นี่เป็นลูกผสมแองกัสนะครับแองกัสแองกัสเพื่อเฮียซันเตรียมไว้เพื่อเอามา
ลูกผสมแองกัส
เป็นตัวรับตัวอ่อน
อ๋อเป็นตัวรับตัวอ่อนอ๋อครับผม
ที่เฮียทำไว้ ครับของฤดูนี้
อ๋อเป็นเหมือนแม่ฝากใช่ไหมครับเขาเรียกว่าอะไรนะแม่รับอ๋อแม่ตัวรับ
ครับ แม่รับแม่ตัวรับใช่
ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าอะไรนะเฮียครับ
ไม่แน่ใจ
<laughs>
อืม เป็นแม่ตัวรับ
นี่ ตัวฝากตัวอ่อนนะครับเนาะ
ใช่ พวกนี้ก็จะเป็นชาโลเล่เลือดสูงและชาโลเล่เลือดร้อย
นี่ ครับผม
ครับ
นี่ อันนี้เป็นวัวสาวป่ะครับหรือว่า
ใช่วัวสาวท้องแรกครับ
อ๋อวัวสาวท้องแรกครับผมครับผม
ครับ เดี๋ยว
อันนี้เป็นวัวเปิดเปิดราคาใช่ไหมครับเฮีย
ใช่ครับชุดนี้จะเป็นตัวผู้นะครับ
ครับ
ตัวผู้มีโบ๊ทโบ๊ทสวยสองตัวแล้วก็วัวแดงตัวหนึ่ง
ครับผม
ก็ถ้าเป็นตัวโบ๊ทสองตัวจะเป็นพวกพันธุกรรมอเมริกาเกือบทั้งใบนะครับ
อืมครับผม
ส่วนตัวแดงนี่จะเป็นลูกซันโรโจ ลูกตัวแดงของเราเองใช่
ตัวตัวแดง
ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกชุดอ่าชาโลเล่เลือดสูงที่เตรียมทำพ่อพันธุ์นะครับ
อืมครับผม
เป็นลูกเดอะซันสองตัว
ครับ
แล้วส่วนตัวเล็กนี้เผื่อ ดูลุ้นว่าพันธุกรรมไอพัฒนาการจะพอเป็นรีดน้ำเชื้อไหมเพราะว่าตัวนี้เป็นเลือดร้อย
ครับผมอ๋อ
ใช่
เรียบร้อย
แล้วฝั่งนี้ก็เป็นตัวเมียที่หย่านมนะครับ
ครับผม
เตรียมส่งมอบลูกค้าสองตัวนี้ ตัวนี้ไปโคราช ตัวนี้ไปบุรีรัมย์
ครับ ตัวนี้ราคาเรทราคาประมาณเท่าไหร่ครับเฮีย
ตัวนี้ที่จบแล้วตัวนี้สามแสนห้า
อ๋อสามแสนห้า
ตัวนี้สองแสนสี่
ครับผม
ครับ
ฝั่งฝั่งเล่ฝั่งนี้เหรอครับ
อ่าเล่ตัวผู้นี่ตัวนี้แสนบาท
โอ้แสนหนึ่ง
ส่วนตัวป้ายหูฟ้านี่หกหมื่นห้า
ครับผม
ครับ
อ๋อ
ตามลักษณะตัวเขาครับ
ตามลักษณะตัววัว
ครับ
วัวเยอะมากครับที่นี่
ครับ
นี่ครับ
ฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกชุดชาโลเล่ออลสตาร์ที่รวมมาจากทั่วประเทศ
ครับผม
เผื่อแบ่งด้วยแล้วเผื่อเฮียทำแม่พันธุ์ได้ด้วย
โอ้ครับสวยมากๆครับ
ครับ ก็จะมีวัวสาว วัวสาวท้องแรกหรือว่าวัวท้องแล้ว
ครับผม
ก็มีแบ่งได้
ครับ
สิบกว่าตัวก็แบ่งได้หกเจ็ดตัวแล้วที่เหลือเฮียว่าจะเก็บไว้เลี้ยงเองบ้าง
<laughs>
ก็เป็นส่วนใหญ่จะเป็นโครงการออลสตาร์ที่รวมจากทั่วประเทศมาถ้าโซนเนี้ย
ครับผม
แล้วก็จะมีบราห์มันด้วยสองตัว
นี่ครับ
บราห์มันก็ตัวละสองแสนกว่าบาท ตัวนี้
สวยมากครับฝั่งนี้ครับ
ใช่ใช่
นี่ครับ ตัวนี้เรทราคาประมาณสองแสนมาครับพี่
ตัวนี้สองแสนห้าคู่นี้แต่ตัวนี้เป็นวัวทองแล้วเริ่มท้องแก่นมเริ่มลงตัวนี้สามแสนห้าตัวนี้ท้อง
สองแสนกว่าบาท โอ้โหสวยมากครับ โอ้ครับ
เจ เอฟ สามหนึ่ง
ของเจฟสามหนึ่ง
ใช่
ผมอยากถามเฮียว่าทำไมบราห์มันเลือดร้อยเขาไม่ค่อยเล่นพวก เชื้อในไทยครับ อย่างเช่นเชื้อ
ไม่หรอกคือเป็นความนิยมของ
เป็นความนิยมใช่ไหมครับ
ของแนวคิดแต่คือว่าบางครั้งอ่ะ
อ๋อ
พันธุกรรมมันแมทกันเนี้ย
ครับ
ออกมาลูกก็ไม่ได้ทิ้งกันมาก
อ๋อครับผมอ๋อ
ครับ
นี่ครับ
นี่เป็นวัวประกวดที่กลับมาจากที่กลับมาจากอ่าการทำตัวอ่อนเหมือนกัน
อ๋อนี่เป็นวัว ครับ
ก็จะได้ดูยุบยุบนิดนึง
เนื้อหนังสุดยอดมากครับ
อีกสักพักเดี๋ยวกลับมา ครับ
หัวเท้า เนื้อหนังสุดยอดมากครับตัวนี้สวยมากเลย
โอ้ตัวนี้เคยติดที่สองในคลาสเล็กทีหนึ่ง
อ๋อครับผม
งานกำแพงแสน
สวยมากเลย เฮียไปเองเลยใช่ไหมครับตอนไปประกวด
ใช่เฮียไปดูเอง
ครับผม
เดี๋ยวเป็นลูกวัวคลอดใหม่
ครับ นี่ครับ เฮียเลี้ยงพิทบูลเลยเหรอเฮีย
บูลลี่
<laughs>
เนี่ยเป็นชาโลเล่ร้อย
โอ้วันนี้เป็นชาโลเล่ร้อย
ใช่ครับ
นี่ครับ
เจ็บขาแล้วก็เอามาช่วยเขาอ่า
ครับ
ทำแผลทำอะไรก็ดีขึ้นน่าจะแปดเก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วลงน้ำหนักได้หมดละ
ครับผม อ๋อครับ
แบบหนึ่งแล้วมาแล้วนัดอีกหกเดือนถึงแปดเดือนไปเทสน้ำเชื้อ
ครับผม
ผมชื่อลูคัส
ลูคัส
ครับ เพิ่งคลอดวันก่อนวัวแดง
นี่ครับ ครับผม
ครับ
อันนี้เป็นลูกของตัวไหนครับผม
ตัวนี้ ตัวนี้ต้องเปิดสมุดดูเนี่ยสันจำไม่ได้
<laughs> วัวเยอะมาก
ใช่
ครับผม
คลอด นมต่ำหน่อย
ฝั่งนี้เหรอครับเฮีย
เพิ่งคลอดเมื่อเช้าคารูแยกเพศ
อ๋อ ครับผม
แยกเพศเพิ่งคลอดเมื่อเช้า น่าจะเป็นโบ๊ทนะไม่ไม่ใช่แดง
เป็นโบ๊ท สวยมากๆครับ
คู่นี้เป็นฝาแฝด ฝา เป็นลูกของเจ้าโม่ที่เป็นพ่อพันธุ์ตัวใหม่เราปาเลติโม
อ๋อครับผมนี่ครับ
เป็นแฝดเมียเมีย
ลูกแฝดครับนี่ครับ
โอ้ ใช่ ค่อนค่อนข้างจะกลับมาแข็งแรงละ
ผมผมเคยได้ยินว่าถ้าได้ลูกแฝด แฝดเป็นเมียผู้จะเป็นหมันหรือเปล่าส่วนมากใช่ไหมครับ
ส่วนมากส่วนมากตัวเมียจะมีอ่าเรื่องรังไข่ไม่สมบูรณ์แล้วก็จะไม่มี
อ๋อครับ
ครับ
อ๋อ
ก็ต้องตรวจดูเพราะว่าบางครั้ง คนที่เขาเคยมีฟาร์มขนาดใหญ่เงี้ย
ครับผม
ที่เขาเจอแฝดผู้เมียประมาณสิบคู่อ่ะ
ครับ
จะกลับมาจะจะตัวเมียจะปกติประมาณสองสามตัวอะไรเงี้ยมีบ้าง
อ๋อครับผม
มีบางตัวที่กลับมาใช้ได้
ครับผม
แต่ก็ดูตาม ลักษณะของตัวไป
ครับผมวันนี้ก็ขอบคุณเฮียซันมากครับผมวันนี้
ได้ได้ถ้าผ่านมาหรือว่าใครสนใจจะเข้าชมวัวก็ร้านเฮียซันร้านซันการเกษตรเนี่ยกับฟาร์มเนี่ยอยู่ที่เดียวกันอยู่ริมถนนใหญ่เส้น
ครับผม
สุรินทร์ปราสาทหรือปราสาทเข้าสุรินทร์
ครับผม
ออกจากปราสาทมาสี่กิโล
ครับ
ตรงบ้านตะลวกอยู่ริมถนนใหญ่เลย
ครับ
จอดรถไว้หน้าร้าน แล้วก็บอกพนักงานว่าจะขอเข้ามาชมวัวนะครับ
ครับผม
ถ้าติดช่วงเที่ยงอ่ะจะไม่ค่อยมีคนทำนำชมเพราะว่าพักเที่ยง ก็จะเป็นช่วงสายๆหรือช่วงเย็นหลังบ่ายๆอะไรเงี้ยก่อนสี่โมงเพราะช่วงเย็นเขาก็จะเริ่มให้อาหารกันละ
ครับ ครับผม ครับผม
นะครับมีอะไรก็กด inbox มาสอบถามหรือว่า เรื่องอาหารเรื่องยาเรื่องวัวเรื่องน้ำเชื้อเรื่องอะไรก็ถามมาได้ที่ Facebook ครูซัน เค ยู แล้วก็เว้นแล้วก็ เอส ยู เอ็น เป็นเฟซส่วนตัวแล้วก็ เป็นเพจของฟาร์มของร้านซันบราห์มันชาโลเล่ภาษาไทยภาษาอังกฤษได้หมด
ครับผม
เฮียเป็นคนตอบเองทั้งหมดทุกอย่าง
<laughs> ครับผม
นะครับ มีอะไรก็สอบถามมาได้นะครับ
ครับผม ครับผมวันนี้ขอบคุณมากครับผมครับ
ครับสวัสดีครับ